ไปใส่ ใส่ไว้ตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็ apply แค่นี้ ทีนี้พี่ก็มาอยู่ที่ตรงนี้เลยพี่ก็เซต อะไรระบบหลังบ้านตรงนี้เรียบร้อยชื่ออะไรคำอธิบายเป็นยังไง แล้วพอพี่ยิงใช่ป่ะพี่ พอพี่ยิงตรงนู้นพี่เซตอะไรตรงนู้นเสร็จพี่กดยิงถ่ายทอดสดปั๊บมันจะขึ้นตรงนี้ ให้พี่ ready
อืม
พอพี่ ready ปั๊บพี่กดทีนี้ทุกคนจะเห็นละ
แล้วถ้าเราจะผ่านกล้อง
ผ่านกล้อง ก็คือนี่ที่นี่ก่อน พี่ต้องมา test ที่ โอ บี ทั้งหมด สมมติพี่จะผ่านกล้องปุ๊บอ่ะเวลาพี่เสร็จพี่ output ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะต้องปรับ bitrate ปรับความละเอียดอะไรพวกเนี้ยแต่อันนี้เราเซตไว้ที่เดียวแล้วจบแล้ว อ่ามาที่กล้องใช่ปะ นี่โอโอเคก่อน นี่เราจะเซตที่นี่หมดเลย ซอสตรงนี้ปุ๊บพี่ก็คลิกขวาแล้วพี่ลองคลิกขวาดูก่อน add อ๋อนี่ก็นะ display capture ดีกว่า กดสังเกต เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้
มอนิเตอร์
ใช่อันนี้ก็คือทุกคนจะเห็นภาพตรงนี้เราหมดแต่